วันนี้ป้าก็จะขอคุยเรื่องการไปเที่ยวเมืองฮาบิ้นนะคะ เมืองฮาบิ้นเนี่ยเป็นเมืองของเมืองจีนค่ะ ตั้งอยู่ในมณฑลเหยหลงเจียง แต่มีอาณาเขตติดต่อกับรัสเซีย ถ้าไม่พูดเรื่องรัสเซียก็จะตกข่าวนะคะ ฮาบิ้นถือเป็นรัสเซียตะวันออกค่ะ ซึ่ง
ตอนนี้ก็เห็น ลีลาม้าเดินนะคะ ส่ายสะโพก สงสัยว่าเจ้าของอาจจะไม่พอใจในการทำงานลงไปสะกิด ก็กลับมานั่งที่เดิม เจ้าของนี้เมื่อตอนหนุ่มๆคงหน้าตาดีนะเนี่ย
ต้องบอกว่าหิมะเต็มเมืองเต็มพื้นที่เลยค่ะ เราไปหมู่บ้านหิมะมาด้วยนะคะ ป้าจะต้องค้นรูปอีกชุดหนึ่งนะคะ มาพูดในตอนต่อไปค่ะ คณะที่ไปด้วยกันก็สนุกอะเตรียมตัวไปพบกับความหนาวเย็นในเทศกาลแกะหิมะ เป็นการประกวดนะคะ ในระดับนานาชาติอะซึ่งเราจะต้องเตรียมเครื่องแต่งกายไปให้พร้อมที่สุดเลยค่ะ คืนแรกที่ไปเราก็ไปลุยหิมะกันแล้ว รองเท้าถุงเท้า หมวกสำคัญที่สุดนะคะ ทุกอย่างแข็งหมดเลยค่ะ มือไม้ อันนี้เราก็ไปดูที่เขาเล่นสกีกันในลานกว้าง แต่ป้าไม่กล้าเสี่ยงหรอกค่ะ กลัวกลับมาแล้วอวัยวะเหลือไม่เท่าเดิมนะคะ อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาจะจำลองสถานการณ์เป็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินผ่านหมู่บ้านแล้วก็โดนโจรน่ะปล้นเมื่อสมัยหลายสิบปีก่อนน่ะนะคะ บรรยากาศการเป็นอยู่คงเป็นเช่นนั้น ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีปลูกข้าวโพดค่ะ พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเขาก็จะเก็บไว้รับประทานในช่วงซึ่งไม่สามารถเพาะปลูกได้ สิ่งที่เขาให้เรา เป็นพาหนะนะคะ ก็คือม้านะคะ ม้าลากที่เห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปอะค่ะ อันนี้ก็ให้ดูความเป็นอยู่ของ ชุมชนในบ้านนี้นะคะ ว่าทุกอย่างที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรจะถูกเก็บเกี่ยวไว้กินในช่วงซึ่งเก็บเกี่ยวไม่ได้นะคะ นี่ค่ะม้าซึ่งมีลักษณะดีๆนะคะ มีทั้งสีขาวสีดำสีน้ำตาลแต่ทุกชีวิตอะค่ะ ต้องมาช่วยคนทำมาหากินค่ะ ป้าเห็นโอ่งนะ คิดถึงบ้าน คิดถึงราชบุรีทันทีเลยค่ะ เขาโอ่งมาอบมันเทศมาขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ใช้หมา พันธุ์อะไรนะ ไซบีเรียนอะไรเนี่ยค่ะ ป้าจำไม่ได้ เอามาลาก ลากเลื่อนนะคะ ให้นักท่องเที่ยว ในโรงแรมซึ่งเป็นห้องพักเตี้ยๆ ก็จะมีเสื้อให้กับนักท่องเที่ยวได้ลองสวมใส่ดูค่ะ ว่ามีความสดสวยเหมาะกับฤดูกาลอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะ หิมะเต็มเมือง ป้าตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ฟ้ายังไม่สว่างเลยนะคะ การ ทำมาหากินก็เริ่มขึ้นแล้วอ่ะเป็นเรื่องน่าชมเชยคนจีนขยันที่สุดนะคะ นี่ค่ะนั่งรถลากเลื่อนสงสารสุนัขมากเลยอ่ะหยุดฉี่ยังไม่ได้เลยค่ะเจ้าของลากเลื่อนก็จะเอาหวายตีนะคะเป็นการกระทำที่โหดร้ายอ่ะ ค่ะป้ามีความสุขมากเลยนะคะแม้ว่าอากาศจะหนาวแต่บรรยากาศนี้ป้าทนได้นะคะก็เที่ยวไปตั้ง4วัน4คืน5คืนอะไรเนี่ยขอบคุณนะคะป้าจะ สรรหารูปวิดีโอมาเสนอในตอนต่อไปขอบคุณค่ะที่ติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ